สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก ต้องบอกว่า สองสามวันที่ผ่านมานี้โลกโซเชียล ร้อนผุดผุด เพราะ คุณพิชัยชุณหวชิระ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ออกมาเปิดเผยว่า พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล มีแนวคิดจะปรับเกณฑ์ การจ่ายภาษีใหม่ คือ สิบห้า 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 โดย ถ้า ออกมาบังคับใช้เป็นกฎหมาย ต่อไป การจ่ายภาษี จะไม่มีการลดหย่อนภาษีอีกต่อไป ทุกคนต้องจ่ายภาษี ภาษีแวต ภาษีนิติบุคคล ภาษีบุคคลธรรมดา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ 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 นั่นหมายความว่า ถ้าออกมาบังคับใช้เป็นกฎหมายจริง ต่อไปจะไม่มีการลดหย่อน ภาษีอีกต่อไปทุกคนต้องเสียภาษี ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ใคร ได้ประโยชน์ ใน นโยบาย เรื่องปรับเกณฑ์การจ่ายภาษีใหม่ นายทุนผู้มีเงิน หลายล้านเคยเสียภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ก็จะลดลงเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ประชาชนผู้ใช้แรงงาน หาเช้ากินค่ำ เคย นำการเลี้ยงดูพ่อแม่ประกันชีวิต หลายสิ่งหลายอย่างเพื่อมาลดหย่อนภาษี และเอาเงินส่วนต่างที่ไม่ได้เสียภาษีนั้น ไปเป็นค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ ไปเป็นค่าซื้อประกันชีวิต ต่อไปจะไม่มีการลดหย่อนอีกแล้วถามว่านโยบายนี้ ออกมา ใครได้ประโยชน์ครับ แน่นอน นายทุน ผู้มีเงิน ได้ แต่ละปีหลายล้านนั้น เสียภาษี ยี่สิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มี ก็จะลดลงมาจ่ายเหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าใครได้ประโยชน์ครับ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า เศรษฐกิจ ปัจจุบันนี้ คนงานก็ตกงานเยอะ ข้าวของก็แพง ในหลายประเทศเขามีแต่ลดภาษีเพื่อให้เงินในกระเป๋าประชาชนเหลือมากขึ้น แต่แนวคิดพรรคเพื่อไทยรัฐบาลไทย เพิ่มภาษีครับ นี่การใช้ชีวิตยิ่งยากลำบากไปใหญ่ครับ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนและผู้ ใช้แรงงานทั่วประเทศว่า นี่คือ แนวคิด นโยบายพรรคเพื่อไทย หรือว่าถึงเวลาเอาคืนแล้วแจกไปหนึ่งหมื่น แต่ภาษีในตลาดหลักทรัพย์ ซื้อขายกันต่อปียี่สิบล้านล้าน ถามว่าใคร เข้าไป ซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ครับ ตาสีตาสาผู้ใช้แรงงาน ไม่มีใครมีเงินไปซื้อหรอกครับ มีแต่มหาเศรษฐีทั้งนั้นแล้วทำไมไม่เก็บภาษีตรงนั้นครับ นี่กลับกัน มาลดหย่อนภาษีให้คนรวย แทนที่จะเสีย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาเสียแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และประชาชนหาเช้ากินค่ำผู้ใช้แรงงาน เคยใช้พ่อใช้แม่ มาลดหย่อนภาษี ซื้อบ้าน ซื้อประกันชีวิตให้ลูก ต่อไปจะลดหย่อนไม่ได้แล้ว ถามว่า มันเป็นธรรมหรือเปล่า ผมไม่ได้คัดค้าน การที่รัฐบาล จะมีเงินเพิ่มเพื่อมาบริหารประเทศนะครับแต่วิธีนี้มันถูกต้องหรือเปล่า ภาษีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ราคาสินค้าก็แทบจะแบกรับกันไม่ไหวอยู่แล้ว จะปรับเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผงชูรสซองละสิบบาทจะปรับขึ้นเป็นอีกสิบห้าบาทนี่ไหวเหรอครับ ประชาชนอยู่ได้เหรอครับ ปลากระป๋อง กระป๋องละยี่สิบปรับขึ้นเป็นเกือบสามสิบบาทนี้ แล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ทั่วประเทศ พี่น้องผู้ใช้แรงงานค่าจ้างจะไม่พอกินอยู่แล้วจะอยู่อย่างไรครับ นี่เนเหรอนโยบายที่ พูดเปล่าเปล่าเปล่าพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน ใช่เหรอครับ นี่คุณ ทำร้ายหัวใจตัวเองนะครับ ประชาชนทุกวันนี้ หากินก็ฝืดเคือง รายได้ก็ไม่พอกินคนงานก็ตกงานบริษัทก็ปิดตัวลงหลายแห่ง นี่ยังจะมาปรับขึ้นภาษีแวตอีก แล้วเขาจะอยู่กันอย่างไรครับ ผมนำเรื่องนี้มาชวนคิดชวนคุย เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน และ พี่น้องผู้ใช้แรงงานผู้มีเงินได้ทั้งหลาย ได้ส่งเสียง ไปถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทยว่า นโยบายนี้ เราไม่เห็นด้วย ที่จะมาขูดเลือดขูดเนื้อผู้มีรายได้น้อย เพื่อให้มี ภาษีเข้ามือรัฐบาลเพิ่มขึ้น แต่ภาษีในตลาดหลักทรัพย์ มีแต่เศรษฐีมหาเศรษฐีซื้อขายกันปีละยี่สิบล้านล้านคุณไม่เก็บสักบาท นโยบายเพื่อใครครับ นี่ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พลังโซเชียล จะเป็นพลัง ที่ ทำให้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยต้องคิดหนักในเรื่องนี้ ต้องขอเชิญชวนพวกเรา ออกมาคัดค้านกันให้ถึงที่สุด เพราะเจตนาชัดเจนคนรวยไม่เจ็บกลับมาเจ็บกับผู้มีรายได้น้อยเจ็บกับผู้ใช้แรงงานซึ่ง ค่าจ้างแรงงานนั้นไม่พออยู่พอกินอยู่แล้ว ปรับขึ้นราคาสินค้า แวตภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วจะขึ้นอีกเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องผู้ใช้แรงงานจะอยู่กันอย่างไรครับนี่ประเด็นแรก ประเด็นต่อมา เรื่องอนุกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำ ก็มีข่าวข่าวออกมา ว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ปรับขึ้นค่าจ้าง สี่ร้อย บาทเท่ากันทั่วประเทศ เริ่มหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้ต้องฟังหูไว้หูครับ จะเชื่อก็ต่อเมื่อ มีประกาศ ออกมาจากกระทรวงเท่านั้น เพราะคุณผลัดผ่อนมาตั้งแต่ คุณวิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวง แรงงาน นี่พูดชัดเจนตั้งแต่วันเมเดย์หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกว่าจะปรับค่าแรงขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศ สี่ร้อย บาท ภายในเดือนตุลาคมนี้เลื่อนมาเรื่อยครับ แต่ราคาสินค้าปรับขึ้นแล้ว ล่าสุดก็มีข่าวข่าวว่าจะปรับ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็ต้องติดตามต่อไปครับ เพราะพูดกลับไปกลับมา ไม่มีใครเชื่อถือแล้วครับ ประเด็นต่อมา คุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้ออกมา ให้ข่าวกับสื่อมวลชนว่า ภายในเดือนธันวาคมนี้ รัฐบาล จะจ่ายเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยว ให้กับพี่น้องชาวนา ใช้เงินประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้าน สี่ล้านครอบครัว ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่อันนี้ก็ต้องติดตาม ดูกันต่อไป ว่าทำได้จริงหรือไม่ ก็ต้อง ติดตามในหลายเรื่องที่รัฐบาล ออกมาประกาศออกมาให้ข่าว แต่สิ่งที่ อยากจะเน้นย้ำ พี่น้อง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศ ขอให้ติดตามเรื่องการ ปรับเกณฑ์การขึ้นภาษีนะครับ ถ้ารัฐบาลทำจริงนี้ อยู่ยากลำบากมากครับ ค่าจ้างไม่พอกินอยู่แล้ว ราคาสินค้าเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวจะอยู่กันอย่างไรครับ ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่ารัฐบาล ตบัดสัตว์นั้น หมดความน่าเชื่อถือครับ ปากก็บอกว่า พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนนี่เลยเหรอคำการกระทำของ พรรคที่บอกว่าประชาชนคือหัวใจ ยิ่งเพิ่มภาระยิ่งเพิ่มความยากลำบาก ฉะนั้นก็ต้องติดตามและ จับตากันต่อไปว่าถ้าพรรคเพื่อไทยทำจริง นี่จะเป็นความโหดเหี้ยมทางนโยบายทางการเมือง ที่สุดเพราะนี่จะเป็นการซ้ำเติม พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนซ้ำเติมพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่มีรายได้น้อยอยู่แล้ว เสียภาษีก็เพิ่มราคาสินค้าก็เพิ่มและจะอยู่กันอย่างไรครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ